สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนพี่น้องยายนิวก็มีการมาอัปเดตเรื่อง ซอแอนอรดีแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้ซอแอนพ่อกับลูกค่ะว่าซั่นพี่น้องแล้วก็โพสต์รูปพร้อม ซอแอนน้องอาร์ตอรรถชัยแล้วก็พ่อ อำนวยพี่น้องพ่ออำนวยอินทรสอนพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องตอนงานนั่น ทำบุญนั่นอยู่บ้านรังสิตพี่น้องพ่อกับแม่เพิ่นก็มาตายายสุผู้สุคนโอ้ยน่าฮักคักพี่น้องจ้าครอบครัวอบอุ่นน่าฮักคักพี่น้องจ้าเพิ่นเป็น หนึ่งเดียวกันน่าฮักที่สุดเลย FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้องน่ารักมากค่ะอบอุ่นจังเลยครอบครัวนี้เป็นหนึ่ง เดียวกันน่ารักที่สุดเลยน่ารักอบอุ่นที่สุดค่ะซอแอนน้องอาร์ตหน้าตา ดีกันทั้งครอบครัวเลยลูกแม่นพี่น้องจ้าหน้าตาดีพ่อก็หล่อลูกก็สวยก็หล่อพี่น้องเป็นตาฮักคักกัน คุณพ่อหล่อมากครับคุณแอนสวยหวานน่ารักมากค่ะ คุณอาร์ตหล่อมากครับรัก คนสวยน่ารักที่สุดเลยซอแอนคนสวยพากันหน้าตาดีทั้งบ้านเลยนะ เต้าแฝดก็คล้ายคุณตาอำนวยน่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องจ้าหน้าตาดีทั้งครอบครัวพี่น้อง FC ก็ส่ง หัวใจให้รัวๆน่ารักคักพี่น้องครอบครัวซอแอนอรดีถึง คุณย่าแตนถึงคุณยายแตนโอ้ยเป็นตาฮักพี่น้องครอบครัวเพิ่นน่ะ อบอุ่นมากค่ะน่ารักที่สุดเลยคุณพ่ออำนวยและลูกๆแม่นเนาะพี่น้องจ้าเป็นตาฮักคัก น่ารักอบอุ่นที่สุดเลยค่ะคุณพ่ออำนวยและซอแอนอรดีน้องอาร์ต ครอบครัวอบอุ่นน่ารักมากค่ะแม่นพี่น้องจ้าครอบครัวเป็นตาฮักคักพี่น้อง FC หลายๆท่านเบิ่งก็ส่งหัวใจเพิ่นมาทำบุญนั่น บ้านรังสิตซอแอนบอสบอยแล้วก็ ญาติพี่น้องสุผู้สุคนมาเป็นตาน่าฮักน่าฮักพี่น้องจ้าย่าแตน ยาย ย่าแตนยายแตนพร้อมทั้งอัน พ่อแม่เพิ่นโอ้พี่น้องเป็นตาฮักคักครอบครัวเพิ่นอบอุ่นน่ารักคักซอบอสบอยซอแอนพี่น้องคู่นี้อยู่กับใครก็น่ารักขนาดเราเป็นผู้ชมยังหลงรักเลยค่ะน่ารักที่สุดเลย อบอุ่นน่ารักที่สุดเลยคุณพ่อคุณลูกลูกสาวก็สวยลูกชายก็หล่อพี่น้องหน้าตาเพิ่นคือกันคักเนาะพี่น้องจ้าน่าฮักคัก หน้าตาดีกันทั้งครอบครัวเลยค่ะดูแล้วอบอุ่นมีความสุขด้วยค่ะคุณตาอำนวยพี่แอนน้องอาร์ตน่ารักที่สุด love love นะคะแม่นเนาะพี่น้องจ้าเป็นตาฮักคัก FC เพิ่นก็ส่ง หัวใจให้ ซอแอนรัวๆน้องอาร์ตแล้วก็คุณตาอำนวยพี่น้องลูกตาหล่อสวยได้ ตาเสียงดีได้ยายจ๋าน้องแฝดจ้าน่ารักที่สุดเลยแม่นยายอันยายแตนเราก็เสียงดีดีเนาะพี่น้องจ้ายามเราร้องเพลงแม่สุดยอดค่ะพี่น้องดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้า ซอแอนก็เสียงดีดีหล่อหล่อน้องอาร์ตก็ได้ทั้งสวยทั้งหล่อหน้าตาดีทั้งครอบครัวเลยพี่น้อง ดีใจกับซอแอนพร้อมทั้งครอบครัวสุผู้สุคน ขอให้อยู่ดีมีแฮงเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเด้อเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย